สวัสดีค่ะ สบายดี ไอ เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกๆคนเลยเนาะ วันนี้กับพบกับน้องตุ๊กคนเดิมแล้วนะคะ เออ ช่องตัวเองจะไปพบกับใครนะ เออ ช่องตัวเอง ก็คือวันนี้น้องตุ๊กจะมา reaction เบิ้ง ขัวหรือว่าเป็นสะพานที่ สะพานของระหว่างลาวกับไทยนะทุกคนก็คือเคยมีตำนานที่แบบเล่ากันมา ถามว่าน้องตุ๊กเชื่อบ่โอ้น้องตุ๊กเชื่อทุกคน เพราะว่า สำหรับน้องตุ๊กเองนี้เชื่อเนาะ แต่ว่า อ่ากะ แบบสิให้เชื่อแท้ว่ากะบ่บ่ปานนั้นทุกคน แต่แบบว่าถ้าไผบ่เชื่อก็แบบบ่ควรลบหลู่เนาะมื้อนี้คือหน้าผากล้านแท้วะ มื้อนี้ผมหน้ามาขึ้นเบิดเลย คือเขาจะบ่ใส่ผมหน้ามาเลยเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนำกันเลยเนาะ คือสำหรับน้องตุ๊กเองนี่ก็ย้าน รู้สึกแบบเวลาเบิ่งไปแล้วแบบขนลุกไปพร้อมสินะ อืมขนลุก ตัวเองก็ยังขนลุกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนำกันเลยทุกคน บ่ฮู้ว่าทุกคนเบิ่งจะขนลุกบ่บางคนก็อาจจะเคยเบิ่งแล้วแต่ว่าน้องตุ๊กหันจะมาเบิ่งพร้อมทุกคนเลยเนาะ เห็นชื่อคลิปแล้วแต่เราจะมาเบิ่งพร้อมทุกคน มา เห็นหน้าเจ้าเธอเดียวก็มักเลย อ่า เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนำกันนะคะทุกคน
เรื่องราวความเร้นลับของพญานาคนั้น หลายท่านคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว พระเกจิอาจารย์หลายท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า พญานาคนั้นเป็นสัตว์มีอิทธิฤทธิ์สามารถจำแลงแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ หายตัวได้ และยังสามารถแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ ให้คุณและให้โทษได้ด้วยเช่นเดียวกัน หากผู้ใดกระทำการเหมาะสม ไม่ลบหลู่ล่วงเกิน พญานาคก็จะบันดาลให้ร่มเย็นเป็นสุข แต่หากมีการกระทำการลบหลู่ดูหมิ่น พญานาคก็สามารถบันดาลสิ่งเลวร้ายให้ได้เช่นเดียวกัน
เป็นตาย้าน <laughs> เสียงมัน
ในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทางรัฐบาลมีข่าวว่าจะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขง มิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหารสวรรณเขต ที่จังหวัดมุกดาหาร แต่ในขณะนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นหลายครั้ง ทำให้โครงการถูกชะลอออกไปก่อน ซึ่งบริเวณน่านน้ำใกล้สถานที่ที่จะทำการสร้างสะพานนี้ มีเรื่องราวเล่าว่า เมื่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อน มีชาวบ้านได้ออกมานอกระเบียงบ้านในคืนวันเพ็ญ แล้วมองทอดไปยังลำน้ำโขง มองเห็นเรือพายธรรมดาธรรมดาเล็กๆ ลอยอยู่ไม่ห่างจากริมฝั่งเท่าใดนัก ซึ่งเป็นเรือร้างที่ไม่มีคนอยู่ จึงคิดอยากได้เอาไว้ใช้งาน จึงได้ชวนญาติพายเรือออกไปเอา แต่เมื่อพายเข้าไปใกล้ๆ เหลืออีกเพียงสิบเมตรจะถึงตัวเรือแล้ว ทันใดนั้นทุกคนที่มาในเรือต่างตกตะลึงแทบช็อก เพราะอยู่ๆ เรือลำดังกล่าวก็ได้ขยายใหญ่ขึ้น สูงขึ้นกว่าเดิมไม่รู้กี่เท่าตัว จึงได้แต่รีบกลับลำเรือแจวหนีขึ้นฝั่งอย่างไม่คิดชีวิต ยังมีชาวบ้านได้เล่าต่อไปอีกว่า ตรงบริเวณใกล้กับที่กำลังจะสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนี้ ชาวบ้านเคยเห็นตัวอะไรไม่ทราบว่ายน้ำข้ามลำน้ำโขง โดยโผล่ส่วนที่พ้นน้ำมีลักษณะคล้ายครีบหลังของปลา โดยเริ่มต้นว่ายทวนกระแสน้ำจากฝั่งลาวมายังฝั่งไทย แต่เมื่อชาวบ้านวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ปรากฏว่าหายไปเสียแล้ว การสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนี้ แม้จะมีข่าวว่าจะสร้างนานแล้วก็จริง แต่เพิ่งจะลงตัวเรื่องพื้นที่ที่จะสร้าง และเริ่มต้นสร้างจริงๆในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งขณะเริ่มสร้างก็ได้มีลางร้ายทำลายขวัญคนงาน คือมีคนไปผูกคอตายในออฟฟิศที่เพิ่งสร้างใหม่ ซึ่งยังไม่ได้เริ่มใช้งานกันเลย
อืม
ซึ่งการผูกคอตายนี้ไม่มีใครทราบสาเหตุแน่ชัด
เป็นตาย้านแต่ว่า
จนทำให้พนักงานที่จะต้องมาใช้ออฟฟิศหลังนี้หวาดกลัวกันมาก จนทำให้หัวหน้าผู้รับผิดชอบต้องตัดสินใจสั่งทำการรื้อถอนออฟฟิศทั้งหมด แล้วเอาเหล็กและกระเบื้องและวัสดุที่เกี่ยวกับการก่อสร้างออฟฟิศหลังนี้ไปบริจาคถวายให้กับวัดแทน จากนั้นทางบริษัทผู้รับเหมาก็ได้สั่งอุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาใหม่ เพื่อสร้างออฟฟิศในพื้นที่ตำแหน่งเดิม หลังจากนั้นอีก สี่ถึงห้า เดือน ก็มีลางร้ายครั้งที่สอง ก็คือคนงานก่อสร้างที่กำลังสร้างสะพานอยู่นั้น ได้ตกนั่งร้านลงมาเสียชีวิต และไม่นานต่อมาก็ได้เกิดลางร้ายครั้งที่สาม เกิดการตายขึ้นอีกคือ คนงานที่ออกไปทำงานสร้างเสาที่กลางลำน้ำ รู้สึกร้อนอยากล้างหน้า จึงได้ก้มลงไปตักน้ำจากลำน้ำโขงขึ้นมาล้างหน้า ซึ่งก็ได้ตกน้ำเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน เหตุการณ์แปลกๆอันผิดสังเกตของที่นี่ทำให้คนงานเริ่มเกิดความสะพรึงกลัว ทีมงานก่อสร้างระส่ำระสาย โดยเฉพาะการสร้างเสาเข็มต้นที่ สิบเอ็ด ของสะพาน ซึ่งอยู่กลางลำน้ำโขงนั้นมีปัญหามากกว่าเพื่อน คือ ตั้งแต่เริ่มทำการตอกเสาเข็มต้นนี้ ตอกยังไงก็ตอกไม่ลง แม้ใช้สว่านนำร่องขุดเจาะก็เจาะไม่ลง ซึ่งวิศวกรก็ใช้ความพยายามทุกรูปแบบ เพื่อดันทุรังเจาะต่อให้ได้ จนหัวสว่านหัก วิศวกรจึงตัดสินใจไปจ้างนักประดาน้ำให้ดำน้ำลงไปดู เพื่อจะเอาหัวเจาะขึ้นมา และดูว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่พอดำน้ำลงไป นักประดาน้ำก็ต้องพบกับความตกใจสุดขีด เพราะเห็นดวงตาอะไรก็ไม่รู้ได้ มีลักษณะแดงก่ำเป็นคู่ๆ อยู่เต็มใต้น้ำไปหมด ซึ่งกำลังจ้องเขม็งมาที่ตน พอมองต่อไปก็เห็นลำตัวสีเขียวลอยอยู่รอบๆบริเวณนั้น ทำให้เขารีบว่ายน้ำหนีขึ้นมาอย่างไม่คิดชีวิต พอขึ้นบกได้ก็เก็บข้าวของกลับบ้านไปเลย เงินค่าจ้างก็ไม่ยอมรับเลยสักบาทเดียว
<laughs>
แต่วิศวกรชาวญี่ปุ่นก็ไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งนั้น จึงได้สั่งให้เอาปูนเทลงไปที่ตอหม้อของเสาต้นนี้ เจาะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ซึ่งขณะเทลงไปนั้น ก็ต้องพบแต่ความประหลาดใจสุดขีดอีกครั้ง คือเทปูนลงไปเท่าไหร่ก็เทไม่เต็มสักที ทำให้เสาต้นนี้ใช้ปูนเป็นจำนวนมากกว่าทุกต้น แต่ในที่สุดก็สามารถเทจนเต็มได้ การสร้างสะพานยังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางอุปสรรคและความสับสนของเหตุการณ์ประหลาดนานับประการจนกระทั่งถึงวันวิสาขบูชาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยามที่เฝ้าไซต์งานก่อสร้างนี้ได้ฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวเดินมาบอกว่าในวันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษาให้ยามช่วยไปบอกหัวหน้าด้วยว่าขอให้หยุดงานก่อนหนึ่งวันเพราะพวกเขาจะอธิษฐานเข้าพรรษากันซึ่งวิศวกรชาวญี่ปุ่นก็ไม่ยอมหยุดตามที่ขอเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ และในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันเข้าพรรษานี้เองวิศวกรชาวญี่ปุ่นสามคนได้ลงเรือไปดูงานในส่วนของการวางคานของสะพานด้วยตัวเองทั้งๆที่ไม่เคยลองนั่งเรือออกไปดูเลยตั้งแต่เริ่มสร้างมา และทันใดนั้นเองขณะคนงานกดสวิตช์เครนก็ได้ยกแท่นปูนเพื่อนำไปวางบนหัวเสาต้นที่สิบเอ็ดต้นที่มีปัญหามากที่สุดแต่ยังไม่ทันวางถึงหัวเสาเลยเหตุการณ์อันเลวร้ายอย่างไม่มีใครคาดฝันก็เกิดขึ้นเครนได้พังถล่มหักออกเป็นสามท่อนคานยกแท่นปูนและสลิงได้เหวี่ยงฟาดตัดร่างวิศวกรคุมงานชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบห้า ปีขาดออกเป็นสองท่อนเสียชีวิตทันที และเครนที่หักตกลงกลางสายน้ำนั้นได้ตกกระแทกทับวิศวกรบนเรือสามคนจมดิ่งสาบสูญไปในลำน้ำทันทีซึ่งตามข่าวได้รายงานว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้คนจมลงไปในน้ำแล้วหาศพไม่พบรวมทั้งหมดแปดคนเป็นวิศวกรใหญ่ชาวญี่ปุ่นสามคนที่นั่งเรือออกมาดูงานดังกล่าวเป็นชาวฟิลิปปินส์หนึ่งคน
ย้าน <laughs>
และเป็นคนงานไทยอีกสี่คน นอกจากนั้นได้รับบาดเจ็บเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกเจ็ดคน ซึ่งเรื่องนี้ได้กลายเป็นข่าวดังขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับในช่วงวันเข้าพรรษาวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งหลังจากนั้นบริษัทผู้รับเหมาทุกบริษัทที่เขารับงานก่อสร้างสะพานพากันหยุดงานเพื่อทำบุญ แต่ไม่นานต่อมาในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลาประมาณบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงเย็นได้มีการบวชกันแบบเงียบๆโดยคนงาน แปดถึงเก้า คนพากันบวชแก้บนตลอดระยะเวลา เจ็ด วัน จากเหตุการณ์อาถรรพ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มมีการสร้างสะพานแห่งนี้นั้นได้สังเวยชีวิตของคนงานที่นี่ไปทั้งหมด สิบเจ็ด ชีวิตจึงทำให้คนงานที่เป็นคนไทยอีสานและคนงานลาวพากันหยุดงานไม่ยอมสร้างสะพานต่อเพราะขวัญเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็เหลือคนงานชาวต่างชาติและคนที่ไม่เชื่อยังทำการก่อสร้างทำให้การก่อสร้างยังพอขับเคลื่อนไปได้แต่ถึงกระนั้นเสาเข็มต้นที่สิบเอ็ดนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครไปแตะต้องหรือทำการก่อสร้างต่อเลยได้แต่ดำเนินการสร้างส่วนอื่นๆไปก่อนและข่าวนี้ได้ทำให้ชาวบ้านบางกลุ่มได้ไปหาเจ้าหน้าที่อากรจังหวัด
โอ้โฮ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่อากรก็ได้ไปหาร่างทรงซึ่งร่างทรงบอกว่าให้ทำการจัดตั้งศาลพญานาคใกล้บริเวณที่ก่อสร้างเพื่อจะได้อัญเชิญพญานาคขึ้นมา เนื่องจากในบริเวณนั้นเป็นถ้ำพญานาคผู้ปกปักรักษาและดูแลลูกหลานชาวริมโขงมาช้านานหากตั้งศาลแล้วก็จะได้ทำการสร้างสะพานต่อได้ นอกจากนั้นยังมีชาวบ้านร่ำลืออีกว่าในช่วงแรกที่มีการก่อสร้างสะพาน องค์พญานาคได้มาเข้าทรงเด็กห้าขวบและบอกว่าไม่ให้สร้างสะพานบริเวณนี้เพราะเป็นถ้ำของพญานาค การสร้างสะพานจะอยู่เหนือถ้ำซึ่งถือว่าเป็นการลบหลู่ท่านอย่างมาก ถ้าหากไม่เชื่อคำเตือนนี้และทำการสร้างสะพานต่อก็จะมีผู้คนเสียชีวิตอีกมากมาย นับแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ทีมงานทั้งหมดหยุดการก่อสร้างทันทีเพราะกลัวอาถรรพ์ที่เกิดขึ้น จนกระทั่งได้มีการทำพิธีตั้งศาลพญานาคและสร้างเสาพญานาคขึ้นเพื่ออัญเชิญองค์พญานาคมาสถิตณที่แห่งนี้ จากนั้นไม่นานเหตุการณ์ต่างๆจึงเงียบสงบทำให้การก่อสร้างสะพานแห่งนี้สำเร็จไปด้วยดี จนปัจจุบันสถานที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเส้นทางระหว่างจังหวัดนครพนม มุกดาหาร และแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาว ซึ่งศาลพญานาคนี้ชาวจังหวัดมุกดาหารได้มีการจัดพิธีบวงสรวงองค์ปู่พญานาคในทุกวันที่ แปดถึงเก้า มิถุนายนของทุกปีนั่นเอง นอกจากนั้นจากความเชื่อทางพระพุทธศาสนาและศรัทธาของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขงที่มีต่อพญานาคยังเชื่อกันอีกว่าณเสาต้นที่สองของสะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำโขงเป็นถ้ำพญานาคที่มีความศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นจุดที่ท่านจะขึ้นมาเพื่อให้พรและปกปักรักษาลูกหลานใครที่ได้มาสักการะให้ขอพรกับพญานาคณถ้ำพญานาคขอโชคลาภขอความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมักประสบผลสำเร็จด้วยดี
เป็นตาย้านทุกคน โอ้
จากเหตุการณ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองในข้างต้นทำให้ผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องราวของพญานาคนั้นยิ่งทวีความศรัทธาในองค์พญานาคเป็นอย่างยิ่งดังคำกล่าวที่ว่าพญานาคเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณกับเราก็ได้จะให้โทษก็ได้เช่นเดียวกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ยิ่งตอกย้ำให้ความเชื่อที่มีอยู่แล้วอย่างรากฝังลึกลงไปในจิตวิญญาณของชาวอีสานมากยิ่งขึ้นเป็นเท่าทวีคูณเลยทีเดียว
เสียว ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนในสะพานของระหว่างลาวกับไทย ก็คือแบบมีเรื่องราวแล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่แบบอืมน่าขนลุกนำได้อ่าน้องตู้เป็นคนที่แบบขี้ย้านอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่เชื่ออยู่แล้ว แต่ว่าน้องตู้เองก็แบบ เออ น้องตู้ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อนะสะพาน โอ้ย เดี๋ยวโควิดเซาเก็บเงินอีกนิด เราก็จะไปข้ามสะพาน เออ แต่ก่อนนี่ตอนไปไทยนี่ก็คือแบบลักข้ามเลยทุกคนบ่ได้ข้ามถูกต้องตามกฎหมายคือขี้พ่อแม่พาขี่เหือลักข้าม <laughs> ตอนเอายางมาจากไทยก็คือลักข้ามก็คือขี่เหือแหละทุกคนเอาเบี้ยยางขี่เหือข้ามมาจากฝั่งลาวมาฝั่งไทย เอ้ย จากฝั่งไทยมาฝั่งลาวเนาะ แต่ว่าบ่เคยที่สะพานจักเทื่อแต่ว่าสะพานก็สร้างมาได้ดุนแล้วแต่ว่าของตัวเองก็บ่เคยเห็นเคยแต่แบบเบิ่งแบบนี้นะทุกคนคือช่วงนั้นก็แบบตอนสร้างสะพานนะก็ อืมบ่ฮู้บ่จื้อ <laughs> บ่ฮู้เลยเนาะก็มีแต่หากลับมาเบิ่งคลิปนี้แล้วทุกคนก็คืออืมมันเป็นเรื่องเล่าที่แบบ ไผบ่เชื่อก็บ่ควร บ่ควรลบหลู่เลยเนาะสำหรับน้องตุ๊กเองน้องตุ๊กเชื่อเพราะว่าน้องตุ๊กเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องผีนี่แฮ่งเชื่อโอ้ยเชื่อไปใหญ่เลยนั่น จินตนาการไปอีกแน่เนาะ <laughs> ก็ถ้าใครมาคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กคลิปต่อไปในเด้อเนาะก็คือนี่ก็เป็นเรื่องหรือว่าเป็น reaction อีกแบบนึงที่แบบ มาในแบบ ว้าย ขนลุกหน่อยนึง <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ทุกคนไปก่อนเด้อ ก็ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปเนาะคืออากาศตอนนี้เป็นอากาศต่อต่อสวยเลยทุกคนแต่แบบมันรู้สึกว่าเย็นๆหน่อยนึงอืมบ่ได้อาบน้ำเลยมื้อนี้ หากอาบน้ำมื้อวานหากอาบน้ำมื้อซืนนี่เนาะมื้อวานนี่ก็บ่ได้อาบน้ำมื้อนี้ก็บ่อาบมื้ออื่นก็บ่อาบมื้อต่อไปจังสิอาบน้ำเนาะเออทุกคนเด้เนาะอากาศหนาวสิจักมื้ออาบน้ำ <laughs> น้องตัวเองห้ามื้ออาบน้ำเทื่อนึงนะคะ จำเอาไว้ด้วย <laughs> อยากคลิปแบบทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย